สวัสดีค่ะทุกๆคนกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่วงสาระน่ารู้กับคุณหมอพลอยใสค่ะ เหมือนเดิมเลยนะคะ วันนี้พลอยก็ได้นำสาระน่ารู้ดีๆมาฝากทุกคนอีกเช่นเคยค่ะสำหรับเรื่องราวดีๆที่นำมาฝากในวันนี้นะคะ ก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเจ้าตัวแปะก๊วยค่ะ เชื่อว่าหลายๆคนน่าจะรู้จักกันดีอยู่แล้วเนาะงั้นเรามาทำความรู้จักกันดีกว่านะคะ ว่าเจ้าตัวแปะก๊วยเนี่ยมีคุณสมบัติเกี่ยวกับด้านใดบ้างค่ะสำหรับเจ้าตัวแปะก๊วยนะคะ เขามีถิ่นกำเนิดมาจากทวีปเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ค่ะ เขาเป็นพืชต้นไม้นะคะ ที่มีการถูกนำมาใช้เป็นยาตั้งแต่สมัยโบราณเลย โดยลักษณะใบของเขานะคะ จะมีลักษณะที่คล้ายกับพัด แล้วก็มีผลเป็นเม็ดเล็กๆกลมๆนะคะ มีสีเหลืองทองค่ะ โดยในใบของเขานะคะ จะมีสารสำคัญอยู่ 2 กลุ่มด้วยกันนะคะ โดยกลุ่มแรกนะคะ จะเป็นสารสำคัญในกลุ่มของเทอร์ปีนอยด์ค่ะเจ้าตัวสารสำคัญกลุ่มนี้เนี่ยสามารถแยกสารสำคัญออกมาได้อีก 5 ชนิดด้วยกันนะคะ โดยเรียกรวมๆของสารสำคัญทั้ง 5 ชนิดนี้ว่า ginkgolide ค่ะ ส่วนสารสำคัญกลุ่มที่2นะคะ เป็นสารสำคัญในกลุ่มของฟลาโวนอยด์ค่ะ ด้วยสาเหตุนี้เนี่ยแหละค่ะ ก็ทำให้ผู้ประกอบการส่วนใหญ่นะคะนำเจ้าตัวใบแปะก๊วยเนี่ยมาทำการสกัด แล้วก็พัฒนาออกมาเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆ ที่ใช้ฟื้นฟูร่างกายของเราในด้านต่างๆ นั่นเองค่ะสำหรับตัวอย่างของคุณสมบัติจากสารสกัดแปะก๊วยนะคะ ที่ผู้ประกอบการส่วนใหญ่นำมาพัฒนาเป็นผลิตภัณฑ์ด้านแรกเลยนะคะ ในเรื่องของการต้านอนุมูลอิสระ โดยมีการศึกษานะคะว่าสารสำคัญอย่างกลุ่มฟลาโวนอยด์ที่พบในใบแปะก๊วยมากถึง 20 ชนิดเนี่ยสามารถที่จะช่วยป้องกันคอเลสเตอรอลและก็ช่วยป้องกันจอตาได้ค่ะส่วนด้านที่2นะคะจะเป็นในด้านการยับยั้งการเกาะตัวของเกล็ดเลือดค่ะ โดยสารสำคัญที่เข้ามามีส่วนสำคัญอย่างมากในข้อนี้เลยก็คือสารสำคัญอย่างเจ้าตัว ginkgolide ที่มีอยู่ในสารสกัดแปะก๊วยนะคะ จากการศึกษาเนี่ยเขาบอกไว้ว่าเจ้าตัว ginkgolide เนี่ยจะเข้าไปมีบทบาทสำคัญในการยับยั้งสารที่มีหน้าที่ในการเกาะตัวของเกล็ดเลือด และการเกิดลิ่มเลือดจากการที่ร่างกายมีอาการบวมแล้วก็อาการแพ้ค่ะ3นะคะก็จะเป็นในเรื่องของด้านการเพิ่มการไหลเวียนเลือดไปยังสมองค่ะ โดยจากการศึกษาการรับประทานสารสกัดแปะก๊วยในปริมาณ 120-300 มิลลิกรัมต่อคนต่อวันเป็นระยะเวลา 4-12 สัปดาห์พบว่ามีปริมาณเลือดไปเลี้ยงสมองเพิ่มขึ้น ส่งผลทำให้อาการต่างๆที่เกิดจากการที่เลือดไปเลี้ยงสมองไม่เพียงพอดีขึ้นหลังจากรับประทานไปแล้ว 4 สัปดาห์ และเมื่อรับประทานอย่างต่อเนื่องไป 12 สัปดาห์นะคะ พบว่าอาการดีขึ้นอย่างชัดเจนเมื่อเปรียบเทียบกับยาหลอกค่ะ ส่วนข้อ 4 นะคะก็จะเป็นในด้านการกระตุ้นการไหลเวียนโลหิตค่ะ โดยจากการศึกษาผู้ป่วยในกลุ่มโรคหลอดเลือดแดงส่วนปลายอุดตันจำนวน 60 คนนะคะ พบว่าเมื่อรับประทานสารสกัดแปะก๊วยในปริมาณ 40 มิลลิกรัม 3 ครั้งต่อวัน ช่วยทำให้กลุ่มผู้ป่วยเนี่ยสามารถเดินได้ไกลมากยิ่งขึ้นค่ะ ส่วนข้อ 5 นะคะก็จะเป็นด้านการเพิ่มความสามารถในการเรียนรู้ค่ะ ถึงแม้ว่าการศึกษานี้นะคะจะเกิดขึ้นในหนูทดลองก็ตามนะคะ แต่ผลการทดลองเนี่ยบอกอย่างชัดเจนเลยว่า เมื่อได้รับสารสกัดแปะก๊วยในปริมาณ 100 มิลลิกรัมต่อวัน พบว่าสามารถเรียนรู้ได้เร็วมากยิ่งขึ้น และสามารถจดจำในสิ่งที่เรียนรู้ได้ดีมากยิ่งขึ้นค่ะ ส่วนข้อ 6 นะคะจะเป็นด้านการช่วยให้ความจำดีขึ้นค่ะ โดยการศึกษานี้นะคะจะเป็นการศึกษาในกลุ่มผู้ป่วยความจำเสื่อมจากความชราภาพ โดยให้รับประทานสารสกัดแปะก๊วยในปริมาณ 120-240 มิลลิกรัมต่อวัน พบว่าผู้ป่วยเนี่ยมีการรับรู้ที่ดีขึ้นค่ะ และเมื่อผู้ป่วยเนี่ยได้รับประทานในปริมาณ 320 มิลลิกรัมต่อวัน พบว่าผู้ป่วยเนี่ยมีความจำที่ดีขึ้นค่ะ ส่วนข้อ 7 ข้อสุดท้ายนะคะ จะเป็นด้านการเพิ่มการมองเห็นค่ะ โดยการทดลองนี้นะคะ จะเป็นการทดลองในกลุ่มผู้ป่วย 2 กลุ่มด้วยกัน กลุ่มแรกนะคะ จะเป็นกลุ่มผู้ป่วยที่มีอาการจอตาเสื่อมค่ะ โดยหลังจากที่เขารับประทานสารสกัดแปะก๊วยเข้าไป พบว่าความสามารถในการมองเห็นระยะยาว และความกว้างของการมองเห็นเนี่ยดีขึ้น และกลุ่มที่2นะคะจะเป็นกลุ่มผู้ป่วยเบาหวานที่มีอาการจอตาเสื่อม หลังจากที่เขาได้รับประทานสารสกัดแปะก๊วยไปแล้วในระยะเวลา 6 เดือน พบว่าการมองเห็นของเขาดีขึ้นอย่างชัดเจนเลยค่ะ ซึ่งคุณสมบัติข้างต้นที่พลอยได้กล่าวไปทั้งหมดนะคะพลอยก็ได้ไปทำการค้นคว้างานวิจัยของหลายๆประเทศมาอ้างอิงเพิ่มเติมเนาะ มีหลายๆงานวิจัยที่ค่อนข้างน่าสนใจมากๆเลยค่ะ อย่างในวารสารนานาชาติด้านการวิเคราะห์ทางเคมีและเภสัชกรรม ของภาควิชาเภสัชของมหาวิทยาลัยการแพทย์โอมานมัสกัต เขาได้ทำการรวบรวมงานวิจัยของหลายๆประเทศเนี่ยมาทำการทดลองผลการศึกษาและหลักฐานของสารสกัดแปะก๊วยกับสุขภาพสมอง โดยงานวิจัยนี้นะคะ เขาได้ระบุไว้ว่าสารสกัดแปะก๊วยเนี่ยช่วยเสริมการทำงานของสมองได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยเฉพาะในกลุ่มผู้ป่วยที่มีภาวะเลือดไปเลี้ยงสมองไม่เพียงพอ ช่วยป้องกันและฟื้นฟูความจำที่เสื่อมในผู้สูงอายุ และช่วยลดความเสี่ยงของภาวะซึมเศร้า สมองเสื่อม และก็อาการวิงเวียนศีรษะบ้านหมุนโดยที่ไม่ทราบสาเหตุด้วยค่ะ นอกจากนี้นะคะยังมีงานวิจัยของภาควิชาเภสัชศาสตร์ และวิทยาศาสตร์การแพทย์ที่ประเทศญี่ปุ่น เขาได้ทำการวิเคราะห์ประสิทธิภาพและความปลอดภัยของสารสกัดแปะก๊วย ในการรักษาภาวะสมองเสื่อม งานวิจัยนี้นะคะได้ทำการรวบรวมผลการศึกษาทั้งหมด 298 งาน โดยใช้กลุ่มผู้ป่วยที่มาทำการทดลองเนี่ยจำนวน 2,381 คน พบว่าการรับประทานสารสกัดแปะก๊วยในปริมาณ 240 มิลลิกรัมต่อวัน มีประสิทธิภาพและมีความปลอดภัยในการรักษาภาวะสมองเสื่อมได้ภายใน 42-52 สัปดาห์ค่ะนอกจากนี้นะคะยังได้มีการทบทวนงานวิจัยของศูนย์วิจัยการแพทย์ระดับโมเลกุลที่ประเทศอิหร่านค่ะงานวิจัยนี้นะคะเป็นการตีพิมพ์ในวารสารของสถาบันโรคหูคอจมูกนานาชาติฉบับที่ 21 ในหัวข้อเรื่องของการรับประทานสารสกัดแปะก๊วยในการรักษาอาการวิงเวียนศีรษะหูอื้อพบว่าสารสกัดแปะก๊วยเนี่ยมีประสิทธิภาพในการรักษาหูอื้อเรื้อรังโดยช่วยให้ออกซิเจนมีการไหลเวียนที่ดีมากยิ่งขึ้น ส่วนฟลาโวนอยด์เนี่ยก็จะเข้าไปกระตุ้นการซ่อมแซม ทั้งยังช่วยลดความรุนแรงของอาการหูอื้อได้ อีกทั้งจะเห็นผลได้ดีหากรับประทานร่วมกับยารักษาหูอื้อค่ะถึงแม้ว่าแปะก๊วยนะคะจะมีคุณประโยชน์มากมายแต่ก็ยังมีข้อจำกัดในการรับประทานอยู่นะคะในส่วนของข้อระมัดระวังในการรับประทานสารสกัดจากใบแปะก๊วยก็คือห้ามรับประทานร่วมกับยาต้านการแข็งตัวของเลือดแล้วก็กลุ่มผลิตภัณฑ์ที่ได้จากน้ำมันปลาค่ะและการรับประทานต่อเนื่องมาเป็นระยะเวลานานๆหรือการรับประทานต่อเนื่องมาเกินกว่า8 เดือนนะคะแนะนำให้หยุดรับประทานก่อนเนาะเพราะอาจจะส่งผลให้เส้นเลือดนะมันมีการขยายตัวมากเกินไปจนอาจจะก่อให้เกิดอันตรายต่อร่างกายของเราได้นะคะและถ้าจำเป็นที่จะต้องมีการรักษาด้วยการผ่าตัดแนะนำให้หยุดรับประทานก่อนที่จะเข้ารับการรักษาอย่างน้อย2 สัปดาห์หรือแจ้งกับแพทย์ผู้ดูแลโดยตรงได้เลยนะคะหรือเพื่อความปลอดภัยสูงสุดค่ะก่อนที่จะตัดสินใจรับประทานผลิตภัณฑ์ใดๆก็ตามเนาะแนะนำให้ปรึกษากับแพทย์ประจำตัวหรือเภสัชผู้เชี่ยวชาญก่อนเพื่อความปลอดภัยนะคะสำหรับวันนี้นะคะเชื่อว่าหลายๆคนน่าจะได้รับข้อมูลดีๆเกี่ยวกับเจ้าตัวแปะก๊วยเนี่ยไปมากพอสมควรเลยล่ะค่ะถ้ายังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝาก Subscribe ไว้ด้วยนะคะหรือถ้าใครนะคะอยากจะพูดคุยปรึกษาปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพกับทางทีมเภสัชของเราก็สามารถเข้ามาติดตามหรือก็กดทักเข้ามาในเพจด้านล่างนี้ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ขอขอบคุณมากเลยนะคะสวัสดีค่ะ